วราวุธขอรอทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลมีความชัดเจนเรื่องของแคนดิเดตประธานสภาก่อนจะตัดสินใจเรื่องการโหวตค่ะยืนยันชาติไทยพัฒนาก็ยึดแนวทางเดียวกันและก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนายวราวุธศิลปอาชาสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ตอนนี้ยังคงไม่ลงตัวโดยบอกว่าขอรอดูความชัดเจนก่อนค่ะโดยรอให้แต่ละพรรคเสนอชื่อแคนดิเดตให้ชัดเจนเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันค่ะส่วนที่ทางการโหวตก็คุยกันไปบ้างแล้วทุกคนลงความเห็นว่าต้องรอความชัดเจนน่าจะดีกว่าเพราะว่าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนได้ตลอดก็คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็มีผลต่อการตัดสินใจค่ะตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าพรรคจะเสนอชื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นใครกันบ้างแต่ก็ย้ำนะคะว่าชาติไทยพัฒนามีความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันแน่นอนค่ะโดยวันอังคารที่ 4 กรกฎาคมตอน 8:30 น.จะนัดประชุมรอบสุดท้ายก่อนโหวตซึ่งก็เป็นไปตามธรรมเนียมของพรรคอยู่แล้วนะคะที่ต้องประชุมกันก่อนที่จะประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะส่วนข้อกังวลความเป็นห่วงการเมืองจะสะดุดหรือว่าล่าช้าหรือไม่นะคะมองว่าการเมืองหลังการเลือกตั้งไม่ได้ช้าค่ะโดยกกต.ใช้เวลาเพียงแค่เดือนเศษๆก็ประกาศรับรองสสมาครบ500คนแล้วถือว่าทำงานได้เร็วส่วนความไม่แน่นอนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ทั้งข่าวลวงข่าวลือข่าวปล่อยก่อนจัดตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวทางนี้ถ้าพิจารณาตัวบุคคลที่จะมาเป็นแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้มีชื่อของนายสุชาติตันเจริญจากเพื่อไทยแล้วก็นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกจากพรรคก้าวไกลนะคะส่วนตัวเนี่ยมองว่านายสุชาติเป็นนักการเมืองที่คร่ำวอดมานานค่ะทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นที่รู้จักเคารพนับถือจากเพื่อนสมาชิกส่วนนายปฏิพัฒน์ก็สดใหม่ค่ะหากก้าวไกลตัดสินใจเสนอชื่อแล้วก็คิดว่าน่าจะพิจารณาจากความเหมาะสมแล้วก็ถือว่าเป็นสิทธิแต่ละพรรคที่จะเสนอเป็นแคนดิเดตได้ขณะเดียวกันนายวราวุธบอกนะคะว่าตอนนี้ชาติไทยพัฒนายังไม่ได้คุยกันถึงทิศทางการทำงานในสถานะพรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมค่ะก็ต้องรอความชัดเจนเรื่องของประธานสภาก่อนนะคะรวมถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยก็คงจะได้พูดคุยกันในลำดับต่อไปค่ะยืนยันว่าไม่มีปัญหากับการทำงานแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะเมื่อถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนบทบาทใส่หมวกคนละใบก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะความสัมพันธ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไปดูมุมมองของเอกชนกันบ้างค่ะประธานหอการค้ามองส่งออกปีนี้ติดลบเล็กน้อยค่ะไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็เชื่อว่ายังคงรับมือไหวก่อนจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะว่า การส่งออกของไทยในปีนี้อาจจะไม่โดดเด่นหลังจากตัวเลขการส่งออกติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 8 แล้วค่ะเพราะว่าสหรัฐกับสหภาพยุโรปเศรษฐกิจเขาชะลอตัวลงนะคะจากแรงกดดันของเงินเฟ้อที่ทำให้มีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็ส่งผลต่อกำลังการซื้อที่ชะลอตัวลงไปด้วยค่ะจึงกระทบต่อการส่งออกของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะโดยหอการค้านะคะมองว่าเป้าหมายการส่งออกในปีนี้ก็ยังคงอยู่ที่ระดับเสมอตัวหรือว่าอาจจะติดลบเล็กน้อยยังคงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากังวลเท่าไหร่และจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆการส่งออกทั้งปีนะคะเป็นบวกได้หรือไม่นั้นก็คงต้องรอการฟื้นตัวของสหรัฐและก็ยุโรปรวมถึงประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญด้วยว่าเขาจะฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหนเพราะหากสัญญาณกลางปีถึงปลายปีนะคะมีแนวโน้มฟื้นตัวชัดเจนก็มีลุ้นนะคะว่าการส่งออกของเราจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ก็คงต้องดูกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ค่ะเรื่องนี้คงเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะได้เร็วหรือไม่เอกชนเชื่อนะคะว่านโยบายกับแผนต่างๆข้าราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติในตอนนี้น่าจะยังคงขับเคลื่อนไปได้ค่ะแต่เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เสร็จสิ้นแล้วก็ต้องเร่งเดินหน้าเจรจา FTA กับประเทศต่างๆเลยค่ะจะได้ทำอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อขยายโอกาสการส่งออกของไทยให้มากขึ้นและก็เชื่อว่าส่วนนี้ค่ะเป็นโจทย์ที่หอการค้าจะได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะดูสถานการณ์ฝนฟ้ากันบ้างค่ะภาคเหนือช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะกรุงเทพวันนี้ฝน60%ของพื้นที่เลยค่ะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะประเทศไทยเราฝนเพิ่มขึ้นค่ะแล้วจะเจอฝนตกหนักด้วยนะคะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ประชาชนระมัดระวังอันตรายกันให้ดีค่ะฝนตกหนักฝนตกสะสมแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นลมทะเลอันดามันอ่าวไทยช่วงนี้กำลังค่อนข้างแรงเหมือนกันค่ะอย่างอันดามันนะคะคลื่นจะอยู่ประมาณ 2-3 เมตรแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงได้มากกว่า3เมตรเลยค่ะอ่าวไทยก็จะอยู่ประมาณ 1-2 เมตรนะคะถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและก็เตือนเรือเล็กนะคะที่อยู่ทะเลอันดามันค่ะงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่2กรกฎาคมเลยค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ค่ะฝน60%ของพื้นที่ฝนตกหนักนะคะในบางแห่งก็ต้องระมัดระวังกันด้วยส่วนที่จังหวัดเชียงรายแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังดินโคลนถล่มแล้วค่ะตอนนี้สแตนบายอุปกรณ์เจ้าหน้าที่รับมือฝนแล้วโดยนายวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะหลังกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนภาคเหนือฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ60%ของพื้นที่นะคะตอนนี้ก็เตือนประชาชนที่อาศัยบริเวณดอยสูงชันหน้าผานะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือดินโคลนถล่มค่ะเน้นย้ำทุกฝ่ายตอนนี้เตรียมพร้อมนะคะสแตนบายกำลังคนอุปกรณ์หน่วยงานหน่วยกู้ภัยมูลนิธินะคะรับมือกับสถานการณ์อย่างเคร่งครัดด้วยเบื้องต้นพบว่าในพื้นที่ตอนนี้ยังมีฝนตกไม่มากนักนะคะล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นห่วงขณะที่แต่ละอำเภอเองก็มีการทำฝายชะลอน้ำขนาดเล็กหรือที่เรียกว่าฝายแมวกันแล้วนะคะก็เหมือนกับนำหินตามลำธารนะคะมากั้นเพื่อชะลอน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News